สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจาก ผ่านการเดินสายนะ ผมก็ไปชุมพรนะครับ แล้วก็นครสวรรค์ ศาลายานะครับ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกัน อีกครั้งนะครับที่ราชบุรีนะ ตอนนี้อยู่ที่ สถานีรถไฟบ้านคูบัวนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะ ไม่ได้ถ่ายที่บ้านคูบัวตลอดคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเก็บรวบรวมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายที่ไหนบ้างนะครับ จะ รวบรวมมาไว้ในคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ แต่ตอนนี้นะครับเรามาชมขบวนแรกกันก่อนนะ ด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกประดังเบซานะ วันนี้ก็เดินรถตามเวลานะครับ มาถึงตรงนี้ สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับ ขบวนรถนี่ก็ออกต้นทางจาก กรุงเทพอภิวัฒน์มานะครับ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีถึงสุไหงโกลก สิบนาฬิกาสามสิบห้านะครับ ที เอส วาย ห้าสองสี่สองทำขบวนมานะครับ ขบวนที่สี่ห้านะครับ ก็ไปแยกขบวนที่ชุมทางหาดใหญ่นะ หกนาฬิกาสามสิบห้านาที แล้วก็ไปถึงที่ประดังเบซา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านะครับ นี่สถานีต่อไปก็เป็นเพชรบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามถ่ายรวบรวมให้ได้ยาว เยอะๆนะครับ มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูว่าจะถ่ายที่ไหนบ้างนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหลายวันนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลานะ ใกล้มืดเต็มทีนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ กั้นทางข้ามเรียบร้อยนะ เดี๋ยวก็จะมีรถไฟมาอีกหนึ่งขบวนนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนะตอนนี้ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสิบเอ็ดนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะ นี่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับ จริงๆตอนนี้ก็โอ้โหเกือบมืดเต็มทีนะ <laughs> ภาพลวงตานะครับ กล้องนะ ก็เดินรถ ตามเวลานะครับ เหมือน ขบวนที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้าเมื่อสักครู่เลยนะ ผู้โดยสารก็น่าจะเยอะเหมือนเดิมนะครับขบวนที่สามหนึ่งนะครับ ขบวนนี้ก็ โอ้จะขึ้นก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะ ก็ต้องจองล่วงหน้ากันนะครับ นี่ตั้งแต่ ผมถ่ายคลิปมานะก็ยังไม่มีโอกาสได้ ขึ้นไปถ่ายขบวนนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับ สาเหตุก็มาจาก เวลาว่างที่ไม่แน่นอนนะครับ เราก็กำหนดเวลาไม่ได้นะจะว่างตอนไหนนะครับ นะครับมาชมสามหนึ่งนะ จะมองเห็นหมายเลขหรือเปล่าไม่รู้นะครับมืดเหลือเกิน โอ้ อะไรสองแปดสักอย่างนะครับ เสียงรางนี่รัวเลยนะครับ วิ่งไปนิ่มๆเลยนะครับ ออกต้นทางมาจากกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนะ ปลายทางพรุ่งนี้ชุมทางหาดใหญ่ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ แต่ตอนนี้มาชมขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกันก่อนนะ รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกนะ ตอนนี้ขบวนรถ ล่าช้าอยู่สองนาทีนะออกจากราชบุรีมานะครับ ก่อนเข้าราชบุรีนี่ก็ ช้าตั้งสิบนาทีนะอพอมาถึงราชบุรีก็มีเวลาทดเจ็บนะ หลายๆคนก็คงสงสัยนะครับเวลาทดเจ็บคืออะไรก็เป็นเวลาจอดนะครับ ส่วนใหญ่สถานีใหญ่ๆนี่จะมี เวลาจอดให้ขบวนรถทางไกลอยู่นะ ประมาณสิบนาทีนะครับ อ่ามาแล้วครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสามนะ โอ้ยแน่นไปหมดเลยนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับออกต้นทางมา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีจากกรุงเทพอภิวัฒน์ ถึงปลายทางวันพรุ่งนี้นะครับสุไหงโกลก สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ คลิปนี้ก็ ถ่ายตรงกับวันที่ยี่สิบสามนะครับ ก็วางเว้นจาก ที่ถ่ายสามเจ็ดมาเป็นสิบวันเลยนะ ก็เดี๋ยวไว้ไปชมขบวนต่อไปกันนะครับ มาชมกันต่อนะครับตอนนี้ผมขยับมาอยู่ที่ สะพานจุฬาลงกรณ์แล้วก็สะพานขึงที่ ราชบุรีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบห้า นะ ก็เดี๋ยวสักครู่นะจะมีขบวนรถวิ่งผ่านบนสะพานขึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะเป็นรถด่วนที่แปดสิบสามนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณสามนาทีนะครับ จะมาถึงที่ราชบุรี ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนะ โอ้ยเหมือนผมจะเห็นแสงไฟมาแล้วนะ นะครับ ไปชมกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับตอนนี้ขบวนรถกำลังจะขึ้นสะพานขึงนะครับ กรุงเทพอภิวัตตังนะ โอ้ยมาแล้วนะครับ ห้าสองสี่หนึ่งทำขบวนมานะครับ ที เอส วาย นะ มุ่งหน้าเข้าจอดราชบุรีนะครับ ตรงด้านหน้าของผมนี้นะก็เป็น ที่หยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับที่ในอดีตนี้จะมีขบวนรถ ธรรมดานะเข้าจอดนะครับตอนนี้ก็ ถูกยกเลิกการใช้งานไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มีการ เอาตะแกรงนะครับมาทำเป็นรั้วนะครับขึงไว้นะ เปิดไฟสว่างไสวนะครับก็น่าจะป้องกัน อ่าไม่ให้มีไม่ให้มีคนนะครับมา มาพักมานอนอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะสมัยก่อนที่ เปิดใช้งานนะครับไฟนี่มืดตื้อๆนะ แล้วก็บางทีจะมีคนมานอนพักตรงนี้นะครับ ถ้าพูดง่ายๆครับเป็นคนเล่ร่อนคนจรนะครับ ตอนนี้ก็ถูกปิดไปเรียบร้อยนะครับขบวนรถก็ไม่ได้จอดแล้วนะ